ยังไปไหนไม่ได้ครับพี่น้อง เอ่อต้องเคลียร์ อะไรหลายๆอย่างแถวบ้าน คุณยายนะครับที่บ้านคุณยายนะครับ เสานี้ต้องเปลี่ยนครับหน้าสี่ไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนเป็นหน้าห้า เดี๋ยวผู้ใหญ่เลิศจะเปลี่ยนให้ครับ บล็อกนี่เหลือเฟือ ปูนก็เหลือเฟือ ก็เลยต้องฝั่งนู้นต้องขายนะครับ แล้วก็เอาเงินมา ไว้ จ่ายค่าช่าง หินก็ยังไม่มี มีแต่ทรายครับ เออนั่นน่ะหินนิดหน่อย แต่ดินได้เยอะมากครับเต็มเลยครับดินสุดยอด อากาศร้อนมากโชคดีมากเมื่อวานไม่มีแดดแต่ร้อน <coughs> วันนี้แดดออกแล้วนะครับ คุณยายอยู่ไหมเนาะ จอดร่มก่อน โอ้ อึบ เมื่อวานก็โอ้คนเยอะมากครับ น้ำมันจะหมดอีกแล้ว ชาวบ้านแถวนี้คนลำดวนบอกไม่เคยเห็นอะไรแบบ ขนาดนี้มาก่อนรถเยอะมาก <laughs> นี่ มันจะหายไหมเนี่ย คนเยอะมากเมื่อวานนะครับรถดำนี่น่าจะ สูสีสองร้อยคันนะครับ โอ้ป่าบุญมีสุดยอดดูดิ งบห้าหมื่นอะ เจาะประมาณสองชั่วโมงมั้งนี่ ไม่ถึงนะ มันจะหายบ่เนาะคุณยาย ท่อหกนิ้วอะ ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยครับป๋าบุญมีบาดาลครับ ปั๊มใหม่ด้วยนะครับนี่ดู สุดยอดมาก ยาย ยาย อยู่บ่ ดินเต็มพอดีเลยสุดยอด ขอบคุณทีมงานรถบรรทุกทีมงานรถดำมากเลยนะครับทีมงานแมคโคร นะครับ พอดีเลยครับดูถึงนู่นเลย ไหนดูบริเวณหน่อย อู้ดินพอดีมากเลยไม่น่าเชื่อว่าดินมันพอดีมาก เป็นยังไงยาย โอ้ไม่ได้ทับเล้าเป็ดเนาะคอกเป็ด
กัดไว้เต้ไปไหน
เกิดได้เต้เนาะ
กัดไว้เต้
ยายได้เลิกสร้างบ้านยังนี่
ยังกับกระโหลกกระนาเล่นนะ
ได้แล้ว
กะโหลกกระนาลบ่
เก้า
มือตัว
ฮะ
ปีนี้มือแต่กระโหลกกระนา
ตั้งเสาวันที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้านี่นะ
จ้า
จ้า
อ๋อ
อาจารย์กีทาย
อาจารย์กิทาบัน
ยี่หกยี่ยี่หกยี่เจ็ดอ่อนจินลุง
เสาเอนะวันที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้านี่นะ
จ้า
ยี่แปดยี่เก้าไอ้
เดือนนี้นะ
ยี่แปดจ้าเดือนนี้แหละ
นี่นะดาล สองวันสามวัน
อ๋อลื่นเหรอ เร็วเถอะ
ก็ตัวมือ
ก็ไปยายให้พาไปดู
ยายน้อยคุยขัดมาเนี่ย ยายน้อยคุยกับเนี่ยเจ็บปูกันคุยฟัง
ให้
ครับ
อีกแล้ว
กระเดานะ
นี่อยู่กันครบเลยป่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวก่อนนี่
นี่
อันนี้น้ำจาก
เออยาย
ทีมงานมอเตอร์ไซค์ เป็นยังไงยาย โอ้ยายนั่นนอน
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เยอะอยู่ไหม
อยู่ตรงนี้
ขึ้น
เอาแล้วกลางคืนนอนไหนนี่ไม่มีบ้านนี่
นอนตรงนี้แหละ
เอานอนได้นี่
จ้า
โอ้นี่น้ำเยอะแยะเลยเนาะ
จ้า
โอ้ กินยังไงหมดนี่ยาย
นี่แต่เจียงกีมาลือเตียก็
เออก็หมดเลยเนาะ
จ้าฮับอ้อง
ได้ช่างกินพอดีเลย
เพอะหนู
อืม วันที่ยี่สิบเก้านี่นะ
ออกล่าง
จ้า
อ๋อแล้วใครจะมายกเสาช่างบ่
เที่ยงไงเนาะ
เจียงให้หนอกี่มันจีลุงกี่เอ้ยมันที่ยี่แปด
อ๋อ
เที่ยงจะทำเป็นเสริมยีจำเลิกไม่จีเนี่ยเราเลย
มีเมียนธุระ
แต่กิเมียนธุระ
จำจีไง
อีเราไงลูกกิกโมคนกี้
ยี่แปด
ยี่แปด
อ๋อครับ
อืม
แต่อาจารย์กับรับยังแต่ยี่หกยี่เจ็ดเด้อใหญ่แต่อ้อยมจีนะ
อืม
ที่เมียนวาง
แต่เจียงมันวาง
อีปรองกลีมุนนู
อืมปลองปลองปลี
อืมปรองกลีนู
ปรองปลียี่เป็ด
เอาเหลี่ยมเสาพองเด้อนี้
น่าเหลี่ยมเสา
อืมถ่ายอยู่ตรงไอ้
อ๋อ
เอ้ยเต้หนูใหญ่แบบไท
เนาะ
<laughs> กุยใหญ่เรื่องโอ้ยกันเนี่ยนี่ใหญ่
ยตะกอเต้
เลย
คุย
ก็
คุย
โน่ใจ
ใหญ่ลิง
ได้
เอง
อืม
อ่ะ
คุยเล่นใจ
กระเดา
บ่
ให้
คุย
ยมมาพลากก็ตพลากกูยมก็มองคุย
คุยกึดออคละ
อ๋อ
ใหญ่ลิงใหญ่
จ้า ออคละนี่
อืม ยายบอกดีใจมากเลย
เธออย่าน่าทันใจดู
อืม
ใหญ่กินใหญ่ตุ่มมันเอลตึ
ตาย
อ่ะ
มาเอเลย
ต่างมาทลังเหมียน
อืม
ก็นับดุมนี่ลองนี่ลองกึด
ก็
นะ
อืม
จ้าเตนนะปู
เตียนมันเอลอะไรแต่
เนี่ยสตางเนี่ยพงเนียงกิมอบโอยโมก็หมอเนียงกิสั่งห้ามตักกะไม่เปรมาสลังเด้อ
อืม
กี่โอยตุติงมุทเวีย
ตุติงประตู
ครับ
หน้าต่าง
ครับ
หน้าต่าง
ก็เลยจิพงใหญ่กระดิ่งคุยประกรอกเนี่ยเนี่ยใบบุญเนี่ยนี่นะ
ก็นี่ใหญ่ท็อป
ติงสราติงยำสมน้องเธออย่างนะคุย
ยมก็มงคุยหนังใหญ่เจ๊เอง
อืม
กึดเจ
นามสกุลจารัตยังเคนียเองเอ้ยจอ
อ้าววะ อารานามสกุลจารัต
หนูตะเมาหนู
นู่
อ๋ออ่ะก็
พอได้ยังโชดถ่ายรูป
ยายก็จะได้เลิกวันที่ยี่สิบเก้าแต่ผมไม่ได้มาหรอกมั้ง
ยี่แปด ยี่แปดยี่เก้าจ้า
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ยี่เก้าลือ
ครับ
ยี่แปดยี่เก้า
อืม
พงนางนุกก็กิทากิมมันโม
ก็อ่า วันที่ยี่สิบเก้าก็ลึกซอร
โอ้ยเจียงเธอ
หรือซอ
ฮะ
กีปักประชุม
เอ
เสาเอกเนาะ
ปักสะดีกีโตยนาเต
จ้าเสาอี
แค่นั้น
จ้า
คิดแต่เราแฟชั่น
ในกระเจียงกีก็
แฟชั่น
ลือตาม
กีโตย กีทากีเมียน
บาทหน่วย
เรื่อย
ธุระยี่สิบยี่เอ้ย
ผมก็ไม่รู้ได้มาหรือเปล่ายาย
จ้า
อืม
แต่เดี๋ยวมาเรื่อยๆแหละ
โมกระเจียงกี่โม
อืม
ยังนาก็หมดคลา
อืม
บาทหมอเอิร์ดให้
ดูกำไมโจล
จอเตเธอรู้
จ้า
<laughs>
โจลสวยใหญ่
อืมจอเตผมไม่ทิ้งยายหรอกทำแล้วก็ทำให้มันจบให้มันเสร็จให้ยายได้อยู่แหละ
โอ้ยยายบ้านกุยเหลี่ยมเสาว่างี้ไงไหนว่างี้เลยเหลี่ยมเสา
อืมนู่นไง โอ้นั่ง ทาแป้งทำไมยาย
ก็เดา
ร้อน
เดาจับเสาไอ้จีเจี๊ย
โอ้ทาแป้งแล้วมันเย็น
คุยเรียม คุยเรียมสาวพอดื้อเจ้า
เย็น ตึกน้องกรอยขน้ำเสาน้องก็
อืม แต่ได้ร่มนี้อยู่มันเย็นดีเนาะนี่มะยม ไปยายผมไปก่อนเด้อ
นู้ยายนู้มินโหบายโหตึก
จ้าโชคดีจ้า
อืม เอา
เดินมา
ยายฝากขอบคุณผู้ใจบุญไหมยาย
จ้าขอบคุณจันเจริญ
บุญเจริญ
ครับโอ้คุณยายดีใจมากเลยเนาะ
จ้าดีใจนู้นไม่กินข้าวเลยหนู
ดีใจ
ไม่กินข้าวเลยนะโอ้ยมันต้อง
สุก
เมื่อวานบ้านน้ำมัดเลย
กิน ไหนน้ำพริกกะปิได้กินไหมนี่ผมก็ไม่ได้กินเลยน้ำพริกกะปิ
ให้เขาดูดนม
บอกกะปินู่
อืม
อืม
นู่โมก็กิจับโยโตคุณกี
นี่
บายตะเนิบ
อืมคือนำคเนียกี่
โอ้ยกิโยโตอะ
โมก็คือนำคเนียกี่ซี
อ๋อ
บอกกะปิลกกันล่ะ
มันกี่ซี่ตอนน้อยเนาะ
อืม
กิโมโหไม่ไหน
กี่โมงไหน
คือโฮมนี่นะ
พอ
อ๋อมันมากินอยู่นี่อีก
จ้า
จ้า
กิโมโหบอกกะปิ
กี่โมบอกกับปีกี่เวทโยตกจ้ะ
อ๋อ ฮะไปตบเตี้ยติด
โหบมันทนจ้า
โอ้
โหบมันทนกิโยตเปียงโตเตียดบอกกะปิโยโตเตียด
โอ้ ฮะ <laughs> ใคร
ต้องสระนูละ
อ๋อ
จ้า
បងប្អូន ហើយបាន គេ
อื ม
กี่โมเอิญ
ហ៊ានយក
ยายผมกลับก่อน
จ้า
ครับ เดี๋ยวมาดูเรื่อยๆแหละ
จ้ากำไมโจลือหมอเอิดมือ
เต้ไม่ทิ้งหรอกยาย
จ้า
ครับ อ่ะ
ยันราเตปึ้งกันเนี่ยให้
นึกแต่เองเนาะ
ครับ
แต่นึกเนี่ยเอียเนี่ยขี่บารถทมเป็นซะละ
ฮะ
เออบารถยังใจคลายเลย
<laughs>
โอ้ใจร้อน
ก็ขอบคุณอีกครั้งกับ ทีมงานรถบรรทุกทีมงานมอเตอร์ไซค์นะครับผมทีมงานเจาะบาดาลแล้วก็ หน่วยงานต่างๆนะครับ นะครับ อบตอบตผู้ใหญ่บ้าน นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ไม่น่าหายหรอกมั้ง แต่มันโอ้โหถอดง่ายๆเลยเนี่ย แต่คงไม่มีโจรหรอกมั้งตรงนี้ เจอกันใหม่ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวมาอัปเดตบ้านยายให้ดูเรื่อยๆนะครับ ผมต้องไปแล้วครับ เอา ฝาก เจ้าที่เจ้าทางดูแลด้วยเด้อปั๊มนั่นนะ ผมกลับก่อนนะครับ ก็งานเมื่อวานก็นะครับราบรื่นไปด้วยดีครับ หลายคนบอกกลัววัยรุ่นตีกันครับก็ไม่มีหรอกครับงานบุญ แบบนี้ครับมีแต่งานช่วย มีแต่เขาอยากจะช่วยครับ เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ